อาอสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวัดสุศุคนสวัสดีสวัสดีพี่น้องอืมไอ้ไรสวัสดีกันไลสวัสดีสบายดีเมื่อนี้ไรเปิดไฟไรนะมื่อนี้ก็เพิ่นกลับมานอนที่น้ำพ่อเนาะเพราะว่าทางไม่ท่าเพิ่นมือเวียกมื่อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งทำแม่เพิ่นห่อข้าวต้มเนาะห่อข้ต้มได้ มือืนได้ปาสุดงมบสาอยู่นวัดนี่และงืบ้านมือื่นได้เจหอกต้เต้าอันนี้ก็กตอบ้านอาบามากยจังมากหมก้อยกามาฮกมา้อยในเดียวเขากินเบด เขาคือไ่เห็นแม่เขาแ้่อ่เส้นไนโท่แดงเออแม่บ่แม่แม่บ่แม่บ่าอะไรบยงกานผู้ชมบงดูกะตมนะเอาจับอะไรอันเนี้จับเอาอะไรอันดุมาเพิ่นบงดหลังสู้กันนี่เนาะมันมีแม่นนี้คือกระต้มเนาะที่ว่าแม่เิ่นห้อ เดมื่อน,นี้ก็เป็นมือที่ว่าเป็นมือที่ว่าสำคัญเลยเนาะทออว่าเป็นผลบุญอันยิ่งใหญ่เออนาะมีหลักค้งได้ที่เราเลยปีหลักค้งปีนึงมีคนหนึง <c oughs> การเอาข้าวต้มนี่ปกตินี่มันเป็นงานบุญต้องมันถึงจะมีงานเอาข้าวต้มนี่ยแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าคือชิม่นเป็นบุญอันยิ่งง่ายเลยนี่นะเออนานบุญมาสู้วันนี้วันตีพีน้องต้องขึ้นวันตีพีน้องมาจริงอันนั้นหมดแล้ว ไปน้องเล่กันห่อแล้วกไปสู้วิธีการต้มแล้วจังคอยเปดเบื้งไปชมกันเนาะอันนี้คือขั้นตอนของการต้มด้ว่น้องอน้อนนี้ตัว แม่ปฏิต้มแล้วจะว่บบาใส่น้ำะร,ระดับอดิปีงขอมอหน่อยว่าท่วมมั่งซ้ำๆแต่ก็รอให้มันซุกพี่น้องแล้วก็ถือว่าสำเร็จขั้นตอนของการต้มข้าวต้มโอ้ยนี่พี่น้องแจงจางปัง สุกแล้วข้ต้มก็ได้ถือว่าุกเรียบร้อยตรงนี้งูพิดแซพน้อง่่น้บ้ตน้าพี่น้องเลยฝนกระตกเอ้อนี่นี่พี่น้องน,นี่จบงานต้มเ็เียบร้อยเรียบร้อยดี อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าพี่น้องวุชุกุจุกคนตอนนี้ก็อยู่พี่เด้อพี่น้องได้อยู่ติวัดบ้านเราตอนแดงเมืองจำพรแขงสามนาเกตพี่เด้อ มื่อนี้ก็เป็นเมื่อวันที่ส1เอ็ดเดือนพฤศจิกาปี2.0งศนสองตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงสีโงโง่โมงหโมงลงมาใส่บาทยาดนำเนาะเพราะว่ามีพระทุด,ดงที่ว่าเพิ่นเดินทุด,ดงมาได้ทางพู้นเลยใช่ thank <laughs> you ที่มาเขาไม่ยากฐานน้อทางพระอาจารย์นะเขาบวดาพระอาจารย์มาที่ทนายหน่อโอ้มาเนวัดอาพ่อทอดบ้านขงคนทัาเมืองสุนดบุรีไกสังซเกตนองเท่านี้เลยว่าสีุ่ดงไปโอ้สี่ดงไปรงกบห ว่าผ่านไลฟ์แฟนดิเริ่มจะแฟนเขาเองเลยแต่แต่จะไม่ไว้ไว้สิ่งเกิดวันสิ่งซักสิ่งคู่บาดคู่เมืองเขาคือองค์พระธาตุนะแบบตัวอย่างคือพระธาตุโพนพระธาตุดิงข้างคือพระธาตุที่โขนกระบอกเจริญโญนเจริญโญนนะแล้วก็พระธาตุพระบาตรพ้นสังพระธาตุแล้วก็ลงวิจารณ์เอาเด่นทำลงมือจัดสร้างเจริญโญน แต่ลัแ้นานๆจะได้มีการไปถามไปไหวไปบอกข้อขอข้อ้อนรับอเลจะัจะได้ไปถามไปไหวคู่กว่าอาจารย์แต่ละแต่ละวัดทีที่เพิ่นเป็นเจ้าพนัเขตเจ้าพนาเมืองเจ้าพนะแป้งสีนะถามข้อข้อข้อดีนะครับจะได้ยังไปต่อไปวัดนี้น

ดปกว่าขันโมไว้คิอยูู่นี่บ่ารถแดงเอานีแรกก่อนเออไม่อ่ห้ก็ดไอแล้วโมไว้กันนไปสีพานผ่านเริืะแข้งเขาคือแข้งสวรรค์เกลเทาไปแข้ข้วันแข้งบุริข้ามไส้กำแพงนครหลวงวิ่จันแขงเวียงจัดแขนงยบุรีและกรสุดท้ายคือเมืองร่วงเขบางเรือนครหลวง กดโดยเฉพาะก็คือวัดเชียงทองแล,นนนลงะทรกันเั่นเนงมณโฑพระบาทเขาะนววัดผู้ศรีวัดพระธาตุมังงูที่ปารางนัก์อะไรไปไปนี่สิบสิบสององค์ไปสิบสององค์เนี่ยติดลงแต่สิบสององค์แม่สิบสององค์แต่ว่าแต่ว่าจะผ่านหรือโบผ่านองค์ใดองค์หนึ่งนี่กัน <laughs> ชิร้อนโตจะได้ก็จะจังหวงตัวจิ้กนะันนั่นละ อากาศก็นาวแห้งนกดยโดย่ว่าู่สัตว์นี่พี่น้องตัวพระอาจารย์เมกาเดินทุดงมาจากพระทางเมืองสนนับุรีเนาะต่ว่าชิมุงนาขึ้นไปทางเนื้อเพล่ะทางเนื้อของลาวเฮาเนื้อสุด อย่างไรกะให้พี่น้อง FC ของเขาเด้อว่า FC อยู่แต่ละมองแต่ละบอลเนาะอยู่แต่ละแข้งช่วยกันติดตามเนาะ <c oughs> ถือว่านี้แต่ว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่เนาะ <c oughs> เกี่ยมตอนฮับฮ <c oughs> ับสู่ <c oughs> ทางพระอาจารย์เพิ่นเนาะที่ว่าจะเดินทาง <c oughs> ขึ้นไปทาง้ายเนื้อของเขา phân vào hết này lớp phạc khao này phân vào nhỏ cái lớp rồi 来来，过来啊！啊 war. ละบ่

ทานั้นนอกของวัดบันเล่าเด่นอาสิประมาณนี้ได้พี่น้องอะระหโตอะระหตสัมมาสัมโมตัุทาคุณนางธัมมะคุณนางสังฆาคุณนางุตโตเนยาถูสัมโมเนยาถ สังโฆเมธาโถภุทธรัตนาตยังธรรมารัตนาตยังสังฆารัตนาตยังสาลังสัจฉามิอิทาวราชโยคิน,นังวาตาเมธานัง กินลงข้างแม่เบิ้งเลยกินลงข้างแม่เบิ้งว่ะละะขอบป้าพี่น้องจำอะไรคิดนี้กับชีรีจบแต่เพลงตรงนี้เด้อชีรีจบตรงนี้เลยจะได้การจะลืมเด้อซวยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งหับเพื่อเปลี่ยนจากกินใหม่ๆอาพี่น้องสบายดีสบายดีสวัสดีสวัสดีสบายดี Vâng, à, con bye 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 bye. Ôi ba. Ừ, con chào ba. Ờ, mẹ à